เมียวสิครับครู ครูอยู่ตรงนี้ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
ดูแล้วลูก
ขอให้หมดข้อหมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดรถหมดลาหมดบ้านหมดช่อง
ขอบใจ เอ้ย
เอ๊ะ
อย่าหมดถึงขนาดนั้น
หมดหนี้หมดสิน
โอเค
เหลือจักรยานให้ครูปั่นคันนะลูกนะ
ครับครู
เขาอ้นเหรอเนี่ย
ชาวอ้น
ครูครับ
หายาทาด้วย
บาเพียวก็อยากจะลาครูไปหางานทำนะครับ ผมเนี่ยตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง เพราะว่าผมแอบชอบผู้หญิงแถวแถวสำนักดาบราชครูนั่นแหละครับ ว่าจะขอผู้หญิงเขาแต่งงาน
รักใครชอบใครเถอะลูกเหรอ
เอายังบอกไม่ได้ครับมันเป็นความลับครับครู
อ้าว ขอให้สำเร็จแล้วกันนะลูกนะ
ครับ
เอาแล้วไอ้บาจาแล้วลูก
โอ้ชื่อกูเป็นรองเท้าแตะเลยว่ะ
เอายี่ห้อดังอยู่นะ
ครับ
เขากลับบ้านกันแล้ว
ผมกะว่ายังไม่กลับกะว่าอยู่แล้วใช้ครูสักทีสองทีหรือค่อยไป
หืม
ปีปี
ปีเหรอ
เออปี
พูดจาอะไรให้มันถูกต้องลูก
ครับผม
ใช้ศัพท์ให้มันถูกที่
อ่า
พูดซะครูเปรี้ยวปากไปหมดแล้ว
เอ๊ะ
แสดงครูก็จ้องกูอยู่เนี่ย
ไปไหนครู
เอาละอยากล้อเล่นกันไปนะลูกนะจำไว้ให้ดีณสถานที่แห่งนี้วันนี้ เวลานี้เจ้าทุกคนเป็นศิษย์ร่วมน้ำสาบานกันเกิดภายหน้ามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ หนักนิดเบาหน่อยเจ้าจงอภัยให้กันเราจึงนึกถึงครูไว้เป็นที่ตั้งโชคดี
ครับราชครูครับราชครู
เดินทางไปสวัสดิภาพนะลูกนะ
ร่วมกันทำบุญนะครับพี่น้องตอนนี้ศิลปินลงมาบอกบุญแล้วนะครับ
ไปก่อนนะคะครู
แล้วว่า